วันนี้พี่เกอร์ก็อยู่กับน้องๆตัวแทนจากค่ายสานฝันฉันอยากเป็นพยาบาลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เกอร์นะครับอยากให้น้องๆพูดถึงเรื่องของค่ายสานฝันฉันอยากเป็นพยาบาลเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆชั้นม หก ที่มีความสนใจครับ
ค่ายนี้เราต้องการสะท้อนให้น้องๆได้เห็นภาพความเป็นวิชาชีพพยาบาลครับ สะท้อนตัวตนของตัวเองครับว่าถ้าเราเป็นพยาบาลจะทำยังไงครับ ค่ายนี้จะเป็นโครงการแนะแนวต้องการให้น้องม หก ที่เข้าร่วมค่ายได้เห็นว่าการเรียนคณะพยาบาลศาสตร์เป็นยังไงครับผม
ค่ายนี้นะคะเรามีกิจกรรมเพื่อให้น้องได้เห็น ได้รู้เข้าใจถึงการเรียนของพยาบาลในช่วงเวลาสั้นๆ ลองดูซิว่าถ้าเราฝันอยากเป็นพยาบาล เมื่อเราทดลองปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
น้องๆที่เข้ามาในค่ายจะทราบว่าการประกอบวิชาชีพพยาบาลนั้นจะมีแนวทางแบบไหน เราจะให้ข้อมูลกับน้องๆ ในช่วงเวลาสั้นๆว่าเป็นยังไงค่ะ
ในช่วงของการเรียนในมัธยมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความแตกต่างกันมากไหมครับ
ค่ะก็แตกต่างกันนะคะเพราะว่าในช่วงเรียนมัธยมนะคะเราก็จะกำลังค้นหาตนเองค่ะว่าอยากเรียนอะไรกันแน่ต้องเรียนหลายๆวิชาค่ะแต่พอเรามาเรียนพยาบาลนะคะเราก็จะรู้แน่ชัดแล้วค่ะว่าเราอยากเป็นพยาบาลจะเรียนเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะแล้วก็เป็นวิชาชีพที่เฉพาะมากขึ้นเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเป็นพยาบาลในอนาคตต่อไปค่ะ
สุดท้ายนะครับพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งห้าคนนะครับที่มาให้ข้อมูลในเรื่องของค่ายสานฝันฉันอยากเป็นพยาบาลแล้วก็มาบอกต่อกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับแล้วมาพบกับพี่ๆกันนะครับ